ลักษณะของคนมีบุญเป็นยังไงเอ้า ก็ลักษณะของคนมีความสบายใจไง สบายใจ กายมันก็สบายใจไม่สบายนะกายมันก็ไม่สบาย กายไม่สบายใจมันก็ไม่สบาย มันก็ต้อง บริหารทั้งกายและใจ ให้มัน สบายสบายใช่ไหมล่ะ มีบุญไหม มี ง่ายไหมเอา ง่ายนะ แต่ตอนทำมันยากหน่อยนะเนี่ย <laughs> มันทำมันยากหน่อยนะ ท่านถึงบอกว่าเองก็ทนไว้เถอะ ทนทำความดี บางคนบอกอ้าวหลวงพ่อความดีต้องทนด้วยเหรอโธ่ เองต้องทนดิ <laughs> มันทนไม่ได้หรอกต้องบอกถ้าเองคิดไม่ดีเนี่ย เองกลับมาคิดดีได้ไหมล่ะ ใช่ไหมเองต้องทนเปลี่ยนนะเปลี่ยนอารมณ์ในอดีตที่มันไม่ดีเปลี่ยนมันเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ความดีมันมากขึ้น ความไม่ดีมันก็ลดลง นานๆเข้า มันไม่มีแล้วมันลืม เพราะความดีที่ท่านให้เราฝึกเนี่ยมันมีออปชั่นเยอะไง อาจจะคุยกับโลกวิญญาณแผ่ให้โลกวิญญาณแผ่ให้มนุษย์ทั้งหลายอะไรพวกนี้ เรามีรูปมีนามสามารถจะนำพลังงานในโลกเนี้ยมาเป็นประโยชน์ได้เลย พลังงานที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ ไม่ใช่ลองคิดดูเลยตั้งแต่อดีตนะ ถึงปัจจุบันยิ่งยุคนี้นะว่าเนี่ย นะโมพุทธายะเนี่ย พระพุทธเจ้าสี่องค์พร้อมพระอรหันต์ทั้งหมดพระปัจเจกด้วย